นี้ ต่อไปเราจะมาโหลด Google Map อันนี้กัน Google Earth Pro โอเค เหมือนเดิมทุกคน นี่ N I N I แล้วก็ P E เนี่ย คลิก แล้วก็อันนี้เลยอันแรก ถ้าใครไม่เจอก็หาไปเรื่อยๆ เผื่อเจออันนี้ เนี่ย เข้าไป หลังจากนั้นใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนก็ติ๊กอันไหนก็ได้ จะติ๊กไอ้นี่ก็คือที่วาดภาพแต่งภาพก็ได้ จะนี่ กดติ๊กไป เดี๋ยว มันต้องลบทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมันไม่ขึ้น เออ ต้องลบทิ้งไปก่อนทุกคน เดี๋ยวมันไม่ขึ้นให้ทุกคนเห็นนะ ลบโชว์เลยอะ ดูสิ ลงทุนขนาดนี้ โอเค นี่นะทุกคน ติ๊กไปแบบนี้แล้วนะ เนี่ย กดคลิก บางคนไม่ได้ยินเสียงเมาส์หรอก เพราะว่าเสียงเมาส์มันเบามาก โอเค รอไปเรื่อยๆทุกคน เนี่ย ถ้าใครขึ้นไอ้ตรงนี้นะ นั่นแหละ มันดีแล้วถ้าขึ้นตรงนั้น โอเค มัน โอเค เสร็จสิ้น เหมือนเดิม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ต้องเป็นแบบเสีย ต้องเป็นแบบคำว่ารันนะทุกคน จะเป็นคำว่ารัน ไม่ใช่เรียกใช้ เพราะว่าอันนี้เป็น Windows 10 ภาษาไทย โอเค เอาเฮ้ย เดี๋ยว แปลกๆนะ ไม่ขึ้น อ๋อ แป๊บ อ๋อ ลืมลบอันนี้อีก ลบ โอเค ถอนการติดตั้งก่อน เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นทุกคน มันไม่ขึ้น อันนี้ลบจริงเลยนะ ถ่ายไว้แบบลบจริงเลยอ่ะ เนี่ย ลบจริงด้วย ไม่ได้ลบปลอมนะทุกคน ไม่ได้ลบปลอม แต่ว่าลบจริงอะ รอไปเรื่อยๆ จะตัดไปเลย ไม่ได้ คลิปยังไม่ยาว ต้องทำให้มันยาว จะได้ยอดวิว จะได้ตังค์ไง ถ้าสมมติคลิปมันยาวจะได้ตังค์ อยากให้คลิปมันยาวอะ แค่นั้นแหละ ให้คลิปมันยาวเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย คนดูบอกว่า ทำเพื่อ มันลบยังไม่เสร็จเลยทุกคน ส่วนคีย์บอร์ดปรับไฟได้ ใครอยากได้นะ นี่ก็คือในคอมเมนต์ ใครอยากได้นี่ไปดู ไปนี่คอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าใครอยากได้คีย์บอร์ดแบบเนี้ย ใช้ตังค์ตัวเองสั่งเองนะ ไม่ได้สั่งให้นะ โอ้ย โอ้ย ลบอย่างนานอะ เอาเป็นว่า ถ้าสมมติมันขึ้นว่า นี่ เรามาสอนแบบที่มันไอ้นี่กันทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไวรัสเข้าเครื่องหรือเปล่าอะ เฮ้ย ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็เคเสร็จ กดนี่ไปเลย โห นึกว่าไวรัสทุกคน ถ้าไวรัสเข้าเครื่องนี้จบเลยอะ ไวรัสเข้าเครื่องนี้คือแบบเรียบร้อยอะ ไม่มีใช้แล้ว ถ้าสมมติไวรัสเข้าเครื่อง โอเค โอ้ย เอา แล้วทำไมไม่ขึ้นน่ะ เอา เรียบร้อยทุกคน คลิปนี้มันต้องลงทุนขนาดไหนวะเนี่ย เรียบร้อย แต่อย่างไรก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังไม่ลบของจริงอ่ะ อันนี้ลบยังไม่จริง ถังรีไซเคิล เฮ้ย เริ่มเบื่อแล้ว เรียบร้อย ไม่น่าลบเลยทุกคน หมด กดไลค์ให้ด้วยนะ ปรับบนหน้าจอเริ่ม เอา เนี่ย กดไลค์ให้เลย ลงทุนลบขนาดเนี้ย แล้วมันแบบไม่อยู่ในหน้าจอเริ่มต้นไอ้นี่ กดไลค์เลย กดไลค์ให้เลย กดไลค์ให้เลย กดไลค์ให้เลยเดี๋ยวนี้ กดดูที่จะสิ กดไลค์เลย กดไลค์ให้เลยทุกคน กดไลค์ให้เลย ไม่น่าเลย เนี่ย สุดท้ายคอมมีปัญหาจนได้เป็นไง เพราะทุกคนน่ะ ไม่เดี๋ยว เพราะบางคนน่ะที่มันต้องการน่ะ บางคนที่มันต้องการโหลด แต่ว่าไม่มีโหลด โอเค เนี่ย ไม่ใช่ Google Earth แบบทั่วไปนะ อันนี้มันต้องในคอมนะทุกคน ในโทรศัพท์มันไม่ได้นะ พูดจริง ในโทรศัพท์มันไม่ได้นะ ถ้าเป็นในคอมมาได้ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์ไม่ได้ทุกคน เพราะว่า โอ้ย เพราะว่านี่ทุกคนก็คือ ในโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าโปรแกรมมันเนี้ยมันมีไว้สำหรับคอม ใครที่จะโหลด เดี๋ยวๆ มือบังกล้อง ใครที่มันจะไอ้นี่เข้าลิงก์นี้มันก็เข้าได้แหละในโทรศัพท์ แต่ถ้าจะโหลดโปรแกรมในคอมอะไรในคอมไม่ได้หรอกทุกคน เป็นไปได้ไงก็ไม่รู้ ถ้าใครโหลดได้ก็บอกมาแล้วกัน ในโทรศัพท์นะ เนี่ย ดีขึ้นตรงนี้มาแล้ว เสร็จสิ้น บอกเสร็จสิ้นแต่ว่ายังไม่เสร็จ กว่าจะเสร็จ กว่าจะเสร็จ กดเรียกใช้ โอเค ทำต่อเลย นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ทุกคน โอเค มันขึ้นดาวน์โหลด Google Earth Pro ไม่รู้อ่านได้ไง น่าจะไม่ผิด แล้วน่าจะอ่านมั่วเลย ทำไมสีไฟมันไม่เปลี่ยนวะน่ะ อ๋อ ปรับแสงได้ด้วย โอ้ โอเค อย่าอวดเลย เดี๋ยวคนดูจะไม่พอใจ โอเค ขึ้นอย่างนี้แปลว่าโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค โหลดเสร็จแล้วก็กดไอตัว C อ่ะ ไม่ต้องกดกากบาทนะทุกคน โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย